มี 5 ผลไม้ที่ช่วยลดความเครียด แล้วก็เพิ่มความสุขให้กับเรา มีอะไรบ้างคะเนี่ย อยากรู้แล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ปลาจากช่อง Healthy Fish สุขภาพดีพี่ปลานะคะ วันนี้พี่ปลาจะมาแนะนำในเรื่องของผลไม้ค่ะ 5 ผลไม้ที่ช่วยลดความเครียด และก็เพิ่มความสุขให้กับเรา ในภาวะที่เราเครียดๆมาดูกันสิคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ เชิญชมได้เลยค่ะ ด้วยสภาวะแวดล้อมที่ต้องพบเจอในแต่ละวัน อาจจะทำให้เราเกิดความเครียดได้นะคะ และการบำบัดความเครียดนั้นทำได้หลากหลายวิธี ทั้งการดูหนัง ฟังเพลง อ่านหนังสือ หรือแม้แต่ทั้งการกิน โดยมีอาหารหลายประเภท รวมไปถึงผลไม้นะคะ หลายชนิดด้วยกันที่เราทานเข้าไปแล้วเนี่ยจะช่วยบรรเทาความเครียดได้เลย พี่ปลาอยากจะบอกเลยนะคะว่าวันนี้จะมาแนะนำในผลไม้ 5 ชนิดที่ลดความเครียดแล้วก็เพิ่มความสุขให้กับเราได้นะคะ 1. แอปเปิ้ล แอปเปิ้ลอุดมไปด้วยสารอาหารต่างๆมากมาย เช่น วิตามิน A วิตามิน B วิตามิน C คาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมัน เส้นใยอาหาร แคลเซียม ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม แมกนีเซียม ธาตุเหล็ก กำมะถัน และสารต้านอนุมูลอิสระ มีสรรพคุณนะคะ ช่วยควบคุมและลดน้ำหนักได้ด้วย ช่วยลดคอเลสเตอรอล ลดระดับน้ำตาลในเลือด ลดความดัน ช่วยลดความตึงเครียด ลดการอักเสบของเนื้อเยื่อของเราค่ะ 2. กล้วย กล้วยผลไม้ยอดนิยมที่หารับประทานได้ง่าย อุดมไปด้วยวิตามิน A วิตามิน B6 วิตามิน B12 วิตามิน C คาร์โบไฮเดรต โปรตีน แคลเซียม โพแทสเซียม นอกจากนี้นะคะ ในกล้วยยังมีโปรตีนชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าทริปโตเฟน ที่ช่วยในการผลิตสารเซโรโทนิน หรือฮอร์โมนแห่งความสุข สามารถช่วยคลายเครียด ทำให้ผ่อนคลายแล้วก็อารมณ์ดีได้ด้วยนะคะ 3. มะพร้าว มะพร้าวอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุหลายชนิด มีสารอาหารที่ดีต่อร่างกาย ไม่ว่าจะมีวิตามินซี วิตามินบี กรดอะมิโน แคลเซียม แมกนีเซียม ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม ธาตุเหล็ก ไขมันที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย อีกทั้งในมะพร้าวยังมีกรดไขมันที่เราบอกว่าเป็น medium chain ไตรกลีเซอไรด์ คือเป็นกรดไขมันพิเศษนะคะ ที่ช่วยทำให้เราอารมณ์ดีด้วย นอกจากนี้พี่ปลายังอยากจะบอกนะคะว่า น้ำมะพร้าวยังช่วยบำรุงผิวพรรณเราให้สดใสเปล่งปลั่ง สามารถดื่มแทนเครื่องดื่มเกลือแร่หลังออกกำลังกายได้เลยนะคะ เพราะจะช่วยให้ดับกระหายคลายร้อน ลดความอ่อนเพลียได้ด้วยค่ะ เห็นไหมคะ ประโยชน์มากมายเลยใช่ไหมคะ 4. แตงโม แตงโมเรียกว่าเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างมาก เพราะมีแคลอรี่ต่ำ แล้วก็อร่อย กินแล้วรู้สึกสดชื่นเลยค่ะ เพราะในแตงโมอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน A วิตามิน B วิตามิน C คาร์โบไฮเดรต แคลเซียม แมกนีเซียม ฟอสฟอรัส ธาตุเหล็ก โพแทสเซียม ซึ่งโพแทสเซียมนะคะ จะช่วยลดความดันโลหิตสูง และทำให้เราเนี่ยร่าเริงแจ่มใส นอกจากนี้แล้วยังมีสารไลโคฟีนค่ะ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่สำคัญ ที่มีส่วนช่วยป้องกันโรคมะเร็งต่างๆ ชะลอความเสื่อมของเซลล์ในร่างกาย อีกทั้งยังมีเบต้าแคโรทีน ที่มีส่วนช่วยบำรุงสายตา บำรุงผิวพรรณ ชะลอความแก่ชราด้วยนะคะ 5. ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ ไม่ว่าจะเป็นสตรอเบอรี่ ราสเบอร์รี่ แคนเบอรี่ แบล็คเบอรี่ จะอุดมไปด้วยวิตามินซี วิตามินอี อีกทั้งยังเต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ หากรับประทานเป็นประจำนะคะ พี่ปลาจะบอกว่าจะช่วยบำรุงสายตา บำรุงผิวพรรณ ช่วยชะลอเซลล์มะเร็ง ช่วยในการขับถ่าย บำรุงสมอง บำรุงหัวใจ นอกจากนี้ยังช่วยลดความเครียด และทำให้เราสดชื่นกระปรี้กระเปร่าด้วยนะคะ วันนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ไปดูผลไม้กัน ผลไม้ที่จะช่วยให้เรามีความสุขเพิ่มขึ้น และก็ลดความเครียด ผลไม้ไทยก็มีหลายอย่างใช่ไหมคะ ทั้งกล้วย แตงโม มาซื้อทานกันนะคะ เพื่อที่จะเตรียมตัวให้เป็นผู้สูงอายุที่มีความสุข ผู้สูงอายุคุณภาพกันนะคะ เชื่อพี่ปลานะคะสำหรับวันนี้นะคะ พี่ปลาก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ อย่าลืมนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งช่อง Healthy Fish สุขภาพดีพี่ปลา กดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะ เพื่อให้เกิดประโยชน์กับท่านอื่นๆ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เตรียมตัวเพื่อเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพกัน ขอทุกท่านมีสุขภาพดีนะคะ สุขภาพดีกับพี่ปลา จากช่อง Healthy Fish สุขภาพดีพี่ปลาค่ะ บ๊ายบาย ขอทุกท่านมีสุขภาพดีนะคะ สุขภาพดีพี่ปลาค่ะ บ๊ายบาย จากช่อง Healthy Fish สุขภาพดีพี่ปลานะคะ บ๊ายบาย